สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาแจกบ้าน EP ที่เท่าไหร่กันนะ เดี๋ยว EP ที่ 3 หรือไม่ก็ EP ที่ 4 นะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาแจกบ้านแค่ 2 หลังนะคะ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยจะพาไปเมืองนางเงือกนะคะ ซึ่งเมืองนางเงือกนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครสร้างคือ ไอ้บังเอิญไปเจอนะคะ แล้วก็เอามาบอกทุกคนนะคะ ก็อย่างแรกเลยเราก็จะไปบ้านหลังแรกกันเลยนะคะ บ้านหลังแรกเนี่ย ID บ้านหลังแรกเดี๋ยวจะขึ้นให้นะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าสวยมากมากเลยนะคะ ก็ใครที่อยากจะให้ไอซ์ไป ดูบ้านเนี่ยสามารถพิมพ์รหัส ID ของ บ้านมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไอซ์จะไปดูให้นะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ย ก็ได้อยู่นะคะ ก็สวยอยู่ อยู่ใกล้สถานเลี้ยงเด็กด้วย ด้านนอกบ้านสวยมากเลยนะคะ ดูแบบบ้านหรูบ้านเศรษฐีนะคะ อุ๊ย ต้นไม้ก็สวย สวยทุกสิ่งเลย วันนี้ต้องขออภัยในการแต่งตัวของตัวการ์ตูนนิดนึงนะคะ เพราะว่า วันนี้รีบไปหน่อย ก็เลยแต่งไม่ทันได้แต่งตัวให้น้อง ก็นี่นะคะ รอบๆบ้านเราดูแล้วใช่ไหม ก็ ID เนี่ยจะเป็น ID ของบ้านนะคะ ก็เข้าไปดูกันเลยนะคะ ในที่เราเดินอยู่เนี่ยเป็นโรงรถอาจจะแคบไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นแบบอะไรเอ่ย อ๋อ มันเป็นแบบว่าห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องรับแขก แล้วก็มีอะไรอีกนะ เอ้า มีบันไดแล้ว เอ้า ห้องครัวอยู่ไหนเอ่ย หรือว่าบ้านนี้ไม่มีห้องครัว ดูสักหน่อยสิ โอ้ บันไดแคบเลย มองไปก็สวยเหมือนกันนะคะ สวยมากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประตูห้องน้ำนะคะ เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำสามารถอาบน้ำได้ โอ้ย บ้านกำลังโอเคเลย เหมาะสำหรับนักศึกษา ทำเป็นละครสั้นได้เลยนะบ้านนี้ <laughs> ก็นี่นะคะ ตรงระเบียง อ๋อ นี่ไงห้องครัวอยู่นี้ แสดงว่าห้องครัวอยู่ชั้น2 ห้องนอนต้องอยู่ชั้น3แน่นอนเลย ใช่ไหมเอ่ย ใช่ไหม อ๋อ นี่ไงห้องนอนอยู่ชั้น3จริงๆด้วย เราจะไปดูห้องนอนก่อนนะคะ ห้องนอนเนี่ยจะเป็นแบบห้องนอน ห้องเดียวมี3เตียงนะคะ แล้วก็จะมี เก้าอี้ มีประตูห้องน้ำ อ๋อ ไม่ใช่นะคะ เป็น ประตูระเบียง แล้วก็อะไรอีกนะ ไปดูฝั่งโน้นกันบ้างดีกว่า ฝั่งโน้นน้องก็จะเป็นแบบ ที่นั่งใช่ไหม ที่นั่งแล้วก็ทีวีนะคะ อุ๊ย รวมๆบ้านนี้เหมาะมากเลยนะคะ สวยด้วย เดี๋ยว ID บ้านจะแจกให้นะคะ บ้านรวมๆแล้วสวยมากเลยนะคะ ก็แบบนี้ เราจะไปดูหลังบ้านกันดีกว่านะคะ หลังบ้านน้องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ย หลังบ้านมีสระว่ายน้ำด้วยกระโดดสักหน่อย กระโดด สระว่ายน้ำ อุ๊ย จักรยานขี่ได้ไหมเอ่ย จักรยานขี่ได้ไหม ขี่ไม่ได้ ขี่ได้สิ ขี่จักรยาน <laughs> ขี่จักรยานยังไงเอ่ย อ๋อ ขี่ได้แล้วนะคะ อุ๊ย น้องเป็นแบบนี้นี่เอง อุ๊ย รวมๆบ้านนี้ก็สวยใช้ได้นะคะ ก็นี่บ้านเป็นแบบนี้ นี่คือ ID บ้านนะคะ สวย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 มาก โอเค รีบกลับบ้าน กันดีกว่านะคะ กลับบ้าน ไปกลับบ้านกันนะคะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะคะว่าบ้านเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว เราเอาไปดูบ้านใหม่กันดีกว่านะคะ ไปดูบ้านใหม่กัน บ้านใหม่นี้น่าจะเป็นบ้านที่สวยกว่าแน่นอน สวยนะคะ สวยมากเลย เราก็อยากสร้างแบบนี้ได้บ้าง แต่ก็สร้างไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่หายจากช่องนี้ไปตั้ง 3-4 เดือนหรือนานมากเลย ก็ลืมไปว่ามีช่อง YouTube อยู่ด้วย อุ๊ย บ้านหลังแรกนี่ ก็เอ้ย บ้านหลังที่สองนี่สวยเหมือนกันนะคะ บ้านหลังที่สองนี่น้องเป็นแบบ อุ๊ย เป็นบ้านแบบว่าสวยมากเลยอะ พื้นที่เยอะด้วย จะสวยแค่ไหนไปดูรอบบ้านกันดีกว่า รอบบ้านน้องแบบสวยมาก รอบบ้านน้องสวยดี อุ๊ย มี อะไรอีกเนี่ย ไปดูตัวบ้านกันค่ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นที่จอดรถใช่ไหม ที่จอดรถใช่ไหมเอ่ย ถ้าดูไม่ผิดใช่ไหม ไปดูข้างบ้านสักหน่อย อุ๊ย อุ๊ย มีบ่อน้ำพุด้วย อุ๊ย ฉันชอบบ่อน้ำพุ ใช่ไหม หรือบ่อน้ำร้อน ไม่รู้ เอาขอเรียกว่าบ่อน้ำพุก็แล้วกันนะคะ ก็ รวมๆแล้วสวยนะคะ บ้านหลังนี้สวยใช้ได้เลย สวยมาก สวยดีมากเลยอะ เปิดเข้ามา ห้องครัว เปิดเข้ามาก็จะเจอห้องครัว เจอตู้เย็น เจอเครื่องซักผ้าใช่ไหมเอ่ย น่าจะใช่ละมั้ง <laughs> ก็จะมีห้อง ที่นั่งทานอาหาร อุ๊ย มีเตาผิงด้วย อุ๊ย ฉันชอบห้องนี้ โอ้ย น่ารัก น่ารักมากเลยอะห้องนี้ ก็มีอะไรอีกเอ่ย อันนี้ก็จะเป็นทางทะลุออกหลังบ้าน หลังบ้าน ขึ้นชั้นบนแล้วก็ เดี๋ยว ขึ้น ขึ้น บันไดก็ยังแคบเหมือนเคย ไม่มีเปลี่ยน อุ๊ย อยากเห็น นั่งได้ไหม อุ๊ย อันนี้นั่งได้ นั่งได้ด้วย แล้วก็ อ๋อ อันนี้น้องเป็นห้องทำงาน แล้วก็เป็น ห้องนอนในห้องทำงาน แล้วก็ใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย ในห้องนอนในห้องทำงาน ใช่ไหม ก็อะไรอีก อะไรอีก ไปซิห้องน้ำหรือเปล่า อ๋อ อันนี้เป็นระเบียงนะคะ ก็บ้านหลังที่2มีแค่นี้นะคะ ก็นี่นะ เดี๋ยว ID บ้านจะขึ้นให้นะคะ นี่น้องเป็นแบบนี้เลย น้องน่ารัก อุ๊ย ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้ไม่ทันสังเกตว่าน้องจะล่วงแบบนั้น ขี่รถกลับไป ก็บ้านนะคะ เรา อันนี้ ID บ้านนะคะ ก็บ้านหลังนี้เนี่ย เราจะมาแจกแค่2หลังนะคะ อย่างที่บอกไว้เลยว่าแจกแค่2หลังนะคะ ก็ ไปไหนต่อดี เดี๋ยว อ๋อ ไปอันนั้นกันดีกว่า เมืองใต้น้ำ เมืองน้อง เมืองนางเงือก ซึ่งไม่รู้ว่านางเงือกหายไปไหนเหมือนกัน โอ้
อื
สำหรับใครที่ไม่ทัน
ม
ID บ้านก็สามารถหยุดสต็อปไว้ก่อนเพื่อเอา ID บ้านนะคะ ก็ไปเลย ไปทางนี้ใช่ไหม
ก็ที่เซ็งบอกเราสน
เขาให้เราเดิน แต่เรากลับพารถลงไปเลยก็แล้วกันนะ โอเค พารถลงไปเลย โอเค ก็ เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ ใครที่จะไปบ้านเมืองทะเลหรือว่า เมืองใต้น้ำเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเป็นชุดนี้ชุดนี้เท่านั้นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีชุดนี้ มี จักรยาน แค่2อย่างนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่ แล้วก็กระโดดลงน้ำ ตูดไปเลยไปเลยปืดปืดเลย หุยนี่คือปะการังนะคะ มีกุ้งหอยปูปลาด้วย ส่วนตัวแล้ว คิดว่าน้องน่ารักที่สุดเลย แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่ง เข้าไปเอาจักรยานนะคะ เอาจักรยานออกมา แล้วก็ปั่นจักรยานนะคะ สาเหตุที่จะต้องปั่นจักรยานเพราะเดี๋ยว พอถึงเมืองใต้น้ำเนี่ย ถ้าเราไม่ปั่นจักรยานเดี๋ยวมันจะติดบั๊กนะคะ เราก็เลยจะต้องปั่นจักรยานลงไปนะคะ ตัวเราจะได้ไม่ลอยขึ้นไปอยู่บนผิวน้ำนะคะ ขี่เลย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 จักรยานเดินอีกแล้ว เอ้ย ได้แล้วไปเลยต่อค่ะ ปั่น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  วันนี้มาด้วยชุดกระโปรงนะคะ ก็ปั่นไปโอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น หลุดโลกหรือเปล่านี้เรา อ๋อ ไม่ได้หลุด ปั่นลงไปค่ะ ด้านหน้าเป็นเมืองใต้น้ำหรือยัง อ๋อ ยังไม่เป็นเมืองใต้น้ำเลย อ๋อ อ๋อ นั่นไง เห็นกำแพงแล้ว โอ๊ะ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  โอ๊ะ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  เห็นไหม นี่ถ้าเราไม่ขี่จักรยานมันจะติดบั๊กแบบนี้นะคะ นี่ มันจะติดบั๊กแบบนี้ เราจะต้องขี่จักรยานนะคะ แต่ถ้าขี่จักรยานแล้วเนี่ย แบบนี้มันไม่ได้นะคะ เราต้องกดที่จักรยานแล้วก็กด ปั่นสูงนะคะ กดปั่นสูงๆ เอาจักรยานใหม่แป๊บหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็กดที่ปั่นสูง เพื่อให้น้องอยู่สูงกว่าดินนะคะ ห้ามให้จักรยานเหยียบที่ดินเด็ดขาดเลย สูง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 พอยังเอ่ย น่าจะยังไม่สูงพอนะคะ โอเคแบบนี้ได้แล้ว ปั่นเข้าไปเลยค่ะ นี่ปั่นได้ชิวๆ ไม่ต้องเลี้ยวกลับได้แล้ว นี่คือเมืองใต้น้ำที่เราไม่เห็นนางเงือกเลยแม้แต่ คนเดียวนะคะ น้องคือเมืองใต้น้ำจริงๆแหละ สำหรับใครที่ถามว่าเกมนี้คือเกมอะไร เกมนี้คือเกม Sakura School Simulator นะคะ ก็ ปั่นไป อันนี้มันคืออะไรอะสรุปว่า ขอเรียกน้องว่าเมืองใต้น้ำไปก่อนก็แล้วกันนะคะ แต่เราไม่เห็นนางเงือกเลยนะ จริงๆเจอนานแล้วแหละแต่ ยังไม่ได้อัดคลิปสักทีวันนี้ก็เลยมาอัดคลิปนะคะ ก็เราจะ ลงไปดูซิใต้นั้นมีอะไร มีหรือเปล่านางเงือกนางเงือก ลงไปอีกลงอีกลงอีก ดูซิได้หรือยัง ลงลง โอ้ my god ติดบั๊กอีกแล้วหรือ ฉันจะติดบั๊กปล่อยไปไม่ได้ ขึ้นสูงเลย ขึ้นสูงพอหรือยังสงสัยยังอ่ะโอเคได้น่าจะได้แหละ ปั่นต่อไปแม้เราไม่สามารถลงไปดูได้นะคะ เพราะเราติดบั๊กอ่ะ ของคนอื่นน่าจะลงไปได้นะคะแต่ของเราลงไปไม่ได้นะ ก็นี่ก็จะเป็นแบบนี้ อุ๊ยมีปะการังด้วย ก็สำหรับวันนี้ค้างไว้ที่เมืองใต้น้ำนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมติดตามด้วยนะ